อัลบั้มเสกโลโซนะครับ มี2ครับผมมีแค่2นะครับ เป็นเทปคาสเซ็ท เสกโลโซโซเบริตี้ครับอัลบั้มแรกของพี่เสกเรานะครับ ดูครับดูข้างในรีวิวนะครับข้างในของเทปคาสเซ็ทมีอะไรบ้าง ตอนนี้วง โลโซก็มี พี่เสกร้องนำกีตาร์นะครับทำนองขับร้องทุกนาทีครับ แล้วก็มีพี่รัฐนะครับ เล่นเบสแล้วพี่ใหญ่เล่นกลองนะครับ นะครับอ๋อมีเพลงดังๆอัลบั้มแรกก็ ที่เรารู้กันก็คือ ดูก่อนนะครับ เราและนายนะครับ แล้วก็ไม่ต้องห่วงฉันนะครับ นี่ซื้อมาแรกๆเลยครับแต่ว่าถ้าจำไม่ผิดไปขโมยของมาหรือเปล่าครับอัลบั้มนี้ของพวกพี่เขาหรือเปล่า ผมก็งงๆอยู่ผมก็จำไม่ได้แต่ว่าดูข้างในก็มี ไม่เยอะนะครับ ปกเทปสมัยก่อนก็ทำง่ายๆมีตะข่ายท้องฟ้า พี่เสก ก็ยืนคนแรกนะครับ แล้วก็พี่รัฐพี่ใหญ่นะครับโอ้เท่เหลือเกินครับ อัลบั้มแรกที่ก็ประสบความสำเร็จครับร้านตลับเหมือนกันนะครับพี่เสกดูตลับเทป นี่ครับสมัยก่อน ต้องอยากได้ชื่อไม่ลบนะครับก็ต้องเอาเทปกาวใสครับมาติดครับ แต่ผมทำแค่อัลบั้มเดียวนะครับอันอื่นก็ไม่ทำแล้ว <laughs> ไม่ติดแล้ว ติดแค่อันเดียวนะครับโอเคครับแล้วที่2ที่ผมซื้อนะครับอัลบั้มของพี่เสกโลโซ อัลบั้มโลโซ ตอนนี้ ก็มีผู้สนับสนุนเป็นโค้กครับนี่ที่ใจสั่งมานี่ครับ อัลบั้มนี้ครับใจสั่งมาดูครับปกข้างในอันนี้ไม่ติดแล้วติ๊กเกอร์ครับ ใจสั่งมา หน้าหนึ่งหน้าสองหน้าบีดูข้างในครับ ปกมีพี่เสกยืน อะไรครับยกนิ้วโป้งนะครับโอ้ เสก We are the Rock and Roll ครับ อัลบั้มนี้ก็มีเพลงดังหลายเพลงนะครับ เพลงดังหลายเพลงนี่ครับ เยอะมากครับ ก็มีภาพ ให้ดู ภาพนะครับ พิเศษกับ วงครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เท่าไหร่ไม่ค่อยทราบรายละเอียดมากมายแต่ว่ามีเพลงดังๆก็มีเพลง ใจสั่งมาโอ้เพลงดังเยอะครับ แล้วก็เพื่อนคืนจันทร์นะครับคืนนี้จันทร์นวลผ่องอะไรครับ มองแล้วคิดถึงแต่เธอโอ้โห จัดไปหนึ่งก่อน โอเคครับอัลบั้มต่อไป อาจจะไม่ใช่โลโซแล้วเป็นอัลบั้มของ Blackhead นี่ครับ Blackhead ก็เป็น วงหนึ่งที่ผมชอบนะครับตอนยุค 90 เนี่ยครับ ในอัลบั้มที่ผมซื้อมาครั้งแรกนะอัลบั้มแรก ที่ผมซื้อ Blackhead อ้าวเหี้ยกันไม่ตลับหาย อ๋อไม่เป็นไรครับนี่มาดูกัน โอ้โหพี่ปู ไวละอ่อนครับ <laughs> พี่ปู Blackhead กับพี่ต่างๆนะครับ จำชื่อไม่ได้ อัลบั้มนี้ จะมีเพลงดัง ยิ่งโตยิ่งสวยนะครับรักฟักทอง อยู่ไปไม่มีเธอ หมดใจ โอกาสสู้ไหมดีแล้วครับ ดูครับตลับเทปสมัยก่อน ของค่ายมอมิวสิกอีกแล้วครับ ของนี้คือแกมมี่ครับ มอมิวสิกแบ็คเฮดครับ อัลบั้มแรก ไม่มี ตลับ เทป แล้วก็ อัลบั้มที่2นะครับ Blackhead Music Basic Basic โอ้วันนี้ก็มีเพลงดังหลายเพลงครับ โหนาเอก็ คุ้มไหมยอมรับฉันยอมรับผิดใจฉันอยู่กับเธอโอ้โหเพลงดังเยอะครับเล่าจ๋าโอ้โห ใครมาใครมันรักคือโอ้คือ แต่เธอเท่านั้นเหรอโอ้โห มาดูหน้าปกข้างในครับ สวยเลยครับ ดูครับ ตามภาษาเรารีวิวแบบบ้านๆครับกล้องก็กากๆครับ แต่ว่าสวยครับสวยสวยสวยแบ็คเฮดเริ่มทำ ทันสมัยขึ้นแล้วนะครับ อันนี้ โอ้โหพี่ โตเริ่มมีหนวดมีเคราครับอย่างกับคน อินเดียคนแขกครับ ภาพสวยภาพสวยครับเบสิกสีดำขาวเท่านั้นครับ อัลบั้มนี้ก็เป็นอัลบั้มหนึ่งที่ผมชอบนะผมชอบมาก ดูใหม่มากเลยเหมือนกับไม่ฟังเลย <laughs> แล้วมาอัลบั้มต่อไปของ Blackhead โอ้โห Handmade ครับอันนี้ Handmade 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 อยู่ค่ายมอนมิวสิกเหมือนเดิมครับโอ้โห Handmade จริงๆครับ ท้าย เป็นกระดาษไม่มันนะครับเป็นกระดาษแบบ กระบาดแบบหยาบๆนะครับดูรูปครับ จะได้ไม่เห็นเท่าไหร่โฟกัสไม่ดีครับ เริ่มดูคลาสสิกคลาสสิกนะครับ handmade เพลงดังก็มี เพลงอะไรบ้างครับ เพลงดังเพลงดัง เพลงดังเพลงดังก็ กล้องไม่โฟกัส อยู่ฉันอยู่ตรงนี้ครับโอ้โห เยอะยินดีครับ handmade เพื่อใครเหตุผลครับโอ้เหตุผล มารักกับพี่ทนนะทนนะโอ้มันพูดยาก เหตุผล นี่ผมก็จำไม่ได้เพลงเหตุผลร้องไงวะ <laughs> ดูหน่อยครับอยากดู เพลงเหตุผล แค่อยากให้รู้ไว้ครับว่าฉันไม่เคยรักใครเท่าเธอโอ้เก็บเอาไปนอนเพ้อ คิดถึงเธอคนเดียวรู้ไหมอ๋อ มาอีกแล้วครับ มาอีกอัลบั้มแล้วกันครับ นี่ครับ ตัวทีเด็ดของเรา มี2ตลับเหมือนกันครับ พี่อ่ำอมรินทร์พาซ่าครับ อัลบั้มที่ อันนี้ก็โด่งดังมากเลยนะครับ อัลบั้มนี้ก็ หน้า B หน้า A นี่ครับ ลอยกระทงวันสงกรานต์ครับ ย่าง30ล้นกิเลสแต่สวย เอาไม่อยู่ไม่ตลกเลยครับไม่ตลกเลยนะครับ ดูข้างในครับอมรินทร์พาซ่า อมรินทร์พาซ่า โอ้โห มันไปถ่ายอยู่ห้างนะครับ เราดูกับอาจจะกล้องกากาครับ อมรินทร์พาซ่ายังก็ชอบครับอัลบั้มนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จของพี่อ่ำเลยครับ อมรินทร์ครับนักร้องวัย90ครับ จัดกลับไปครับ ก็จะหาไม่ได้ครับสกปรกเหมือนกันครับ มาที่ อัลบั้มผมพี่อ่ำอีกครับนี่ครับ อัลบั้ม นิราศล็อกครับโอ้ไฮโลโอตัปปะแล้ว นิราศรถไฟฟ้าพัฒนาโอ้เพลงดังหลายเพลงครับเพลงนี้ก็ บีก็ ตอกแตก กุลาโอ้เพลงดังหลายเพลงเหมือนกัน ตอนรถไฟฟ้ามาใหม่ๆครับโอ้โหดูอัลบั้มครับ นี่อะไรเรามีรถไฟฟ้าใหม่ๆนะช่วงนี้ นิราศรถฮิโฮโอตัปปะครับ นิราศรถไฟฟ้าครับ ตอนช่วงนั้นเราก็ยังเห่อรถไฟฟ้ากันอยู่ครับ เพิ่งมีแรกๆมั้งครับ ก็เลยมีอัลบั้มนี้ขึ้นมา ของพี่อ่ำอมรินทร์นะครับ มาต่อเลยเร็วๆเลยครับ อ๋อเร็วๆ เอาวงนี้ดูครับ อยู่ค่ายบัคมิวสิกครับ เมื่อกี้แกมมี่ไปแล้ว2ครับ มาดูบัคมิวสิกบ้างครับบัคมิวสิกนี่ครับ ลามาลุ แหมดูครับ ตั้งแต่ไวรอนครับ ลามาลุนเทปของ 99 บาท ดูมีอะไรบ้างครับอยู่ค่ายบัคมิวสิกโหเพลงดังเยอะมากนะครับ สำหรับลามาลุน อัลบั้มนี้ครับอัลบั้มแรกของลามาลุน ยามหนักใจโอ้โหเยอะมากครับ ชื่อมาเพ้ออะไรอมยิ้มโอ้โห ความรู้สึกครับนมสดรอโอ้โหเยอะมากครับเพลงดังที่สุดๆเลยครับ มีเมทีครับโอ้โหดู เพิ่งประกวดชนะมาก็ได้มาออกอัลบั้มนี้ครับ ดูต่างๆครับ ความสำเร็จของอัลบั้มนี้ถือว่า ท่วมท้นครับยามครับผมจะขอเป็นยาม อยู่ประจำทั้งเช้าทั้งวัน เฝ้าบ้านให้เธอเมื่อ สร้างงั้น มาที่ต่อกันที่อัลบั้มที่2หรือเปล่าก็ไม่รู้จำไม่ได้ครับไม่เคยติดตามเท่าไหร่ แล้วลำรุน191นี่191ก็โอ้โหตรงนี้ก็ดังหลายเพลงเหมือนกันครับ ดูภาพกัน191นี่ก็ประสบความสำเร็จครับ บัคมิวสิกครับ แต่ตอนนี้ก็มาย้ายมาอยู่แกมมี่แล้วนะครับ แต่ก็เพิ่งย้ายมานะ <laughs> ส่วนมากผมซื้อเพลงพวกเทปตลับนี้ ก็เป็นเพลงที่ผมชอบอัลบั้มนี้มีเพลงที่ผมชอบบ้างนะครับ นี่ครับมีเยอะนะครับ ดังอัลบั้มนั้นก็ มี191รางวัลปลอบใจ ถูกทุกข้อเลยแอบรักโอ้ลูกบอล บังอาจรักคนอย่างเธอก็แล้วที่ปวดใจ โอ้โหดูครับกล้องไม่โฟกัสเลย <laughs> สุดยอดจริง ฟังเสียงผมแล้วกัน ไปต่อ กันเลย ต่อกัน มานี่ครับเพลงเก่าที่ผมซื้ออูนานมากเลยครับ วงชามครับ ชาม ที่ฟัน คุณก็อาจจะไม่รู้จักว่าเพลงไหนเป็นเพลงดังครับเพลงนี้ อัลบั้มนี้นี่ก็ของแกมมี่เหมือนกันครับ แต่เปิดมานี่คนยุค 90 นี่ก็ รู้เลยครับเพลงนี้ครับรีวิวก่อนนะครับให้ดูปกก่อนครับ นี่ไม่ชัดแต่นี่ไว้ก่อนครับ มีเพลงดังๆคือเท่าหัวงูครับ เท้าหัวงูแล้วก็ สวยแล้วหญิง ที่จริงไม่ผิดไม่ได้คิดไม่ได้คิดมากมายนี่ครับ คนที่ร้องเพลง อะไรมะลิ ผมก็จำไม่ได้นะครับ ไม่อยากไฟแดงนานกว่านี้หน่อยนะครับก็วงเดียวกันครับมันไทม์ โอเคนะครับ นี่เป็นอัลบั้มที่ชอบเหมือนกันครับ ก็จบไปแล้วครับ8อัลบั้มครับ8เทปครับคาสเซ็ท เราก็จะมาต่อเลยนะครับ อย่างรวดเร็ว เอาไปทิ้งไป
Kick.